นะคะให้กับเหล่าผู้กำกับของเราค่ะ คุณคงเดชคุณจอร์จพิมพ์นะคะ คุณเต๋อนวพลและคุณอนุชาค่ะ จริงๆค่ะไปหนึ่งท่านนะคะ กับคุณหมูพ่วงกับเมไหนนั่นเองค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือผู้เข้าชิงในรางวัลนะครับผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั่นเองครับ
คุณอนุชาชุดไม่เยอะไปนะคะแต่ว่างดงามค่ะ
ครับผม ครับผมยืนแล้วผมดูเบาไปเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วเมื่อกี้เรามีเห็นได้ยินเพลงมี Happy Birthday ใครเกิดวันนี้เหรอครับคุณโอปอ
ไม่ใช่วันเกิดของใครโดยเฉพาะนะคะผู้กำกับคะจริงๆแล้วคือวันเกิดของผู้กำกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนี้
ครับ อื
เพราะว่า
ม
จากหมู่มวลผู้กำกับมากมายในประเทศนี้นะคะ ทั้งห้าท่านคือผู้ที่ได้เข้าชิงผู้กำกับยอดเยี่ยมในปีนี้ และแจ้งเกิดในฐานะ ผู้กำกับแถวหน้าของเมืองไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติกับผู้กำกับทุกท่านด้วยขอบพระคุณมากที่ขึ้นมาโชว์ตัวในวันนี้ค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ลงไปพักด้านล่างไปลุ้นด้านล่างก่อนนะครับเชิญเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ พี่พงเดชของดิฉันเดินขึ้นลงหลายรอบ คุณอนุชาจะอยู่กับดิฉันก่อนไหมคะ
อย่าไปแซวเขาสิครับเชิญคุณโอปอลงโพเดียมด้วยนะครับ
ดิฉันมีความสุข ค่ะดิฉันเดินกำลังเดินค่ะโบคะ
ครับผม ครับผมถ้าเหยียบไปทีหนึ่งคิดว่าน่าจะพังทั้งคู่นะครับ
ดิฉันจะโมโหค่ะ เรากำลังเข้าสู่การประกาศรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมค่ะคุณโบ
ครับผมใช่เลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาชม วี ที อาร์